ชาวไทยมิธครับเคยสงสัยไหมว่าทำไมบิ๊กเต่า
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานต้า
ตำรวจน้ำดีที่มีผลงานเด่นชัดกลับถูกสกัดจนหลุดจากโผการเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามันเกี่ยวข้องกับคดีไร่ภูนับดาวที่มีข่าวพาดพิงถึงอดีตรองนายกรัฐมนตรีและหญิงสาวคนสนิทที่สังคมให้ความสนใจ ฟังแล้วเหมือนละครหลังข่าวใช่ไหมครับ แต่ขอโทษทีนี่คือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้น เรื่องนี้เริ่มจากการที่บิ๊กเต่าออกมาร้องเรียนถึงนายภูมิธรรมในฐานะประธานกตรว่าการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจปีนี้ไม่เป็นธรรมทั้งที่ตนเองมีคุณสมบัติครบและมีผลงานเด่นชัดแต่ถูกตัดชื่อออกจากตำแหน่งที่ควรได้รับชาวไทยมิธบางคนอาจนั่งหัวเราะเบาๆว่าอ้าวแบบนี้ก็มีด้วยเหรอใช่ครับมันเกิดขึ้นจริงปัญหามันอยู่ตรงที่หลักเกณฑ์การแต่งตั้งถูกเปลี่ยนกระทันหันจากเดิมที่ต้องพิจารณาทั้งอาวุโสและผลงานกลับเหลือแค่อาวุโสเพียงอย่างเดียวทำให้คนที่ทำงานจริงแต่ยังไม่ถึงเกณฑ์ปีอาวุโสถูกกันออกไปแม้จะมีผลงานหนักแน่นเพียงใดก็ตามบิ๊กเต่าเองถึงกับพูดว่าเลือดไหลซิบแต่ก็พร้อมสู้เพราะไม่อยากเห็นระบบตำรวจถูกควบคุมด้วยอุปถัมภ์แบบนี้อีกต่อไปแล้วชาวไทยมิธล่ะถ้าเป็นเราเจอแบบนี้จะยอมเงียบหรือสู้เหมือนบิ๊กเต่าแล้วเรื่องมันยิ่งซับซ้อนขึ้นเมื่อย้อนกลับไปดูคดีใหญ่ที่บิ๊กเต่าเป็นคนเดินหน้าตรวจสอบนั่นคือคดีไร่ภูนับดาวพื้นที่สปกในจังหวัดสระบุรีที่ถูกนำไปเปิดเป็นรีสอร์ทหรูโดยมิชอบการสืบสวนพบเส้นทางการเงินสิบล้านบาทที่ไหลจากบริษัทที่ดูแลไร่นี้เข้าสู่บัญชีของหญิงสาวรายหนึ่งซึ่งมีรายงานข่าวว่าเป็นคนใกล้ชิดนักการเมืองระดับสูงฟังแล้วชาวไทยมิธอาจจะยักคิ้วและพูดว่าอืมเรื่องนี้มันไม่ธรรมดาแล้วนะเงินก้อนนี้ถูกโอนในวันเดียวถึงห้าครั้งครั้งละสองล้านบาทข่าวนี้สะเทือนสังคมทันทีเพราะหากพิสูจน์ได้จริงก็หมายความว่าผลประโยชน์จากการบุกรุกที่ดินรัฐถูกส่งต่อไปถึงเครือข่ายนักการเมืองเรื่องนี้จึงไม่ใช่คดีเล็กแต่เป็นคดีที่ไปแตะเส้นใหญ่เข้าอย่างจังสิ่งที่น่าคิดก็คือขณะที่บิ๊กเต่านำกำลังเข้าจับกลุ่มเจ้าหน้าที่สปกที่เกี่ยวข้องกับคดีไร่ภูนับดาวโผแต่งตั้งตำรวจกลับออกมาพร้อมกันพอดีและชื่อของเขาก็ถูกตัดหายไปจากตำแหน่งที่สมควรจะได้สองเหตุการณ์นี้เกิดไล่เลี่ยกันจนทำให้เจ้าตัวถึงกับพูดเองว่าคดีไร่ภูนับดาวนี่เนี่ยคือพิษที่ทำให้เส้นทางอาชีพของเขาสะดุดชาวไทยมิธครับคำถามคือตำรวจที่กล้าเปิดโปงผลประโยชน์มหาศาลควรถูกสกัดกั้นอนาคตจริงหรือหรือว่าระบบแต่งตั้งบ้านเรายังต้องพึ่งเส้นพึ่งใครอยู่ฟังแล้วบางคนอาจหัวเราะขมๆว่านี่ไม่ธรรมดานะแต่สุดท้ายนี่คือเหตุผลว่าทำไมบิ๊กเต่าถึงยอมลุกขึ้นสู้ไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อให้สังคมเห็นว่าตำรวจไทยควรเดินไปข้างหน้าด้วยความเป็นธรรมไม่ใช่ด้วยระบบอุปถัมภ์สำหรับชาวไทยมิธช่วยกันส่งเสริมตำรวจน้ำดีแชร์เรื่องนี้ไปเยอะๆอย่าให้มันเงียบครับอำนาจมันไม่จีรังทำพ้าแอดบอกได้ตอนนี้